Over Top Up เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ Gabriel Martinelli เหรอ ตัวล่าสุดจะเป็นเวอร์ชันนี้นะที่เป็นตัวฟรีนะ จะเป็นเวอร์ชันนี้นะเวลตันได้ 98 ใช่ไหม 98 ก็เจียมอยู่นะ ความเร็วยังดีนะครับผม ของฟรีของฟรีนะโอเค ถ้าเทียบกับเวอร์ชันนี้เทียบได้หมดเลยปะว่าเป็นสไตล์ปีกตำแหน่งเดียวกันหมดนะตำแหน่งเดียวกันสไตล์เดียวกัน น่าจะไม่มีปัญหา 98 กับ 99 นะ 98 กับ 99 เลี้ยงบอลตัวเก่า จ่ายบอลจบสกอร์ตัวเก่า ตัวล่าสุดจะได้ ball control และเหมาะกับตัวเกมรุก แล้วความโค้งนะความเร็วได้ตัวเก่า ตัวล่าสุดได้ stamina ได้ balance ได้พลังการยิง แม่ ถ้าพูดถึง stat หลักๆกันนะ มันไปทางตัวเก่าหมดเลยนะเลี้ยงบอลความเร็วจ่ายบอลจบสกอร์ มันไปอยู่กับตัวเก่าหมดเลยนะครับผม ถ้ามาทรงนี้เหรอนะมาร์ติเนลลี่ดิเน้นเร็วอยู่แล้ว เน้นเร็ว เน้นจ่าย เน้นยิงอยู่แล้ว ซึ่งมันไปอยู่ตัวเก่าหมดเลยนะครับผมไว้ตัวเก่าดีกว่าวะนะตัวนี้ฟีเจอร์ม่วง 97 97 เลี้ยงบอลได้ตัวล่าสุด ball control ตัวล่าสุด ความเร็วตัวล่าสุดโอเคนะจบสกอร์ตัวเก่า จ่ายบอลได้ตัวเก่า อันนี้สูสีแล้วปะสูสีแล้วนะเริ่มจะสูสีแล้ว ข้างบนเนี่ยสูสีข้างล่าง ให้ตัวล่าสุดว่ะ ตรง stamina นี่แหละ ตรง stamina กับ balance นี่แหละนะให้ตัวล่าสุดนะครับผมโอเค แต่ก็สูสีนะสูสีสูสี roaming flank สไตล์ปีกโอ้มีตัว big time ด้วยว่ะ102นะตัวนี้เหรอตัวนี้99โอ้โหเอ้ย ข้างล่างเท่ากันหมดเลยว่ะได้ stamina 1นะโอ้โห ให้ตัว99ว่ะนะต้องให้99จริงๆเวอร์ชันนี้นะแต่ห่างกันไม่เยอะนะ สูสี Gabriel Martinelli roaming flank roaming flank เกือบหมดเลยนั่นเนี่ยนะโอเค ที่เหลือจะเป็น roaming flank แล้ว ถ้าเป็นสไตล์ปีกก็มีแค่ 3-4 เวอร์ชันนะโอเค โอเค ถ้าเจียมๆว่าเวอร์ชันนี้เจียมว่ะ ฟีเจอร์เขียวเนี่ย ค่อนข้างเจียมเลยนะเอ้ย ไม่วิวตันดินะค่อนข้างเจียมได้ความเร็วได้เลี้ยงบอลได้จบสกอร์ ได้จ่ายบอลคือ stat หลักๆ ไปอยู่กับตัวฟีเจอร์เขียวหมดเลยค่อนข้างเจียมนะเวอร์ชันนี้ ถ้าเทียบกับตัวนี้ล่ะ ตัวไหนวะเมื่อกี้ตัวนี้ เวอร์ชันไหนจะดีกว่ากัน อุ้ยครองบอลตัวซ้ายว่ะ โอ้โห สูสีนะ สูสีนะแต่ถ้าดูความครบเครื่องนะ ฟีเจอร์เขียวดีกว่านะถ้าดูความครบเครื่องคือฟีเจอร์เขียวดีกว่า จ่ายบอลก็ได้จบสกอร์ก็ได้ความโค้งลูกโหม่งเกมรับมีบวกมานิดหน่อยความเร็วนะครับผม แต่ตัวซ้ายมือเนี่ยได้ครองบอลที่เน้นๆเลยว่ะครองบอลโคตรดีได้พลังการยิงได้ balance และ stamina แต่ถ้าความครบเครื่องต้องให้ฟีเจอร์เขียวนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Gabriel Martinelli ส่วนตัวนี้ถามว่าดีอยู่ไหมก็ยังดีอยู่นะยังครองบอลยังความเร็วยังดีอยู่นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's